ได้เลยนะคะ
พี่ อย่างก่อนก้อนอย่างเงี้ยใส่ได้แล้วใช่ไหม
ก่อน ใช่ของพี่ก่อนตอนต้องใส่ตอนเล่น surf ด้วยค่ะเพราะว่าจะแตกแตนตอน surf เรากลัวเขามากแล้วเราก็ยังกลัวเขาอยู่ณเวลานี้ก็ยังกลัว ทุกคน
กูตายก่อน
คุณพ่อมาแล้วทุกคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยใครก็บอกนางด้วย
มา มา
เฮ้ย
แล้วคนแล้วเลยทุกคน
ไม่อยู่นอกบ้านไป
มา นอกบ้านไหน
นอกบ้านกูเนี่ยนะ
ฮะแปลว่าอะไร
รอไลฟ์รอไลฟ์
มีมุกเลย
ฮะ
ไม่ต้องถามแฟน
อ๋อ
จะเห็นเลย
เดี๋ยว
จะนั่นนะหรอ
เฮ้ย เอาไอ้นี่เลอะมาเลยได้ไหม
เอาวางเข้าไปดิ
เอาอะไรคะผลฝาเหรอ
เดี๋ยวนะ
เราเข้าสู่เรื่องผลฝาเลยไหม
ฝากวางหน่อยเอาของไอซ์มาเลยไหมเราปักตะกร้าช่องนี้ได้ปะ ช่องพี่เป๊กนะไหนๆก็ไลฟ์ช่องพี่แล้วช่องพี่ไปเลยแล้วกัน
คนดู เฮ้ย ไปไหนหมดวะ
ใครไปไหน
ไม่มีใครไปค่ะอยู่ตรงนี้เลย
ปัสสาวะหน่อย
ไปปัดตาว่าคุณพ่อเดี๋ยวลูกค้าไลฟ์รีเข้าเลยวันจันทร์จ้ะ
บะหมี่มาเฟียบะหมี่มาเฟียบะหมี่มาเฟียค่ะ ขายของหน่อย
ถอยหน่อยได้ป่ะปูกล้อง
อะไร ถ้าบอกเทศกาลพี่เป๊ก ก่อนหน้านี้พี่ย่าเราพูดถึงวันเกิดพี่เป๊กกันว่าคนอะไรเกิดวันฮาโลวีนมันเพี้ยน
ช่วยกัน
ใช่
มากๆ แล้วพี่เป๊กก็เกิดปีเสืออีก
วันปล่อยผี วันปล่อยผี
31นี้ยังไงน้องต้องห้อยพระวัดไหนไปหลวงปู่ดู
ถอยไปหน่อย
หลวงปู่ดู
ถอยไปดู
วัดไส้ตัน
ต้องตรวจ
ใช่ไหม
ฮะ
หลวงปู่ดูวัดไส้ตันเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่วัดไส้ตันวัดอะไร
เอ้ยอะไรอ่ะ
หลวงปู่ดูนุ่น
หลวงปู่ดูเรื่องจริง
อ๋อเรื่องจริงนึกว่าเล่นมุกอยู่ขอโทษ
หลวงปู่ดูศักดิ์สิทธิ์มาก
กำลังจะไอ้เหี้ยใส่หนู
โอ้หลวงปู่ดูเป็นของจริงนะ
ไม่หลวงปู่ดูนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ วัดอะไรคะพี่เป๊กวัดสแก ใช่ไหมคะ
เยอะ
วัดอะไรอะไรเยอะ
วัดอะไรเยอะ
อะไรเยอะ
เฮ้ยมันกล้องไม่ตรงอ่ะ
วัดสแกโอเคขอบคุณคุณอลิส
เอ้าอ้นหายไปไหนต้องเอียงนี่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 
พี่เป๊กจอนนี้มาเมื่อไหร่อ่ะวัดท่าซุง
เห็นพี่เอกด้วยแล้ว
สามีติตรากระดาษใช่ใช่ใช่เออใช่โอเล่นละครกับพลอยนี่น่ะ
อุ้ยมันใหญ่ดีเนอะไม่ต้องใส่แว่นเลยดีจังเลยอ่ะ
เออโอเล่นละครกับพลอยนี่น่ะ
เฮ้ยเราเลยไปมองนี่หมดไม่มองกล้องอ่ะ
ต้องมองอันนี้
เราต้องมอง
ใช่แต่ต้องเอาไอ้นี่ไปซ้อนข้างหลัง
พี่ใช้ครีมฟิล์มกันเสือกหรือกด
เอาไอ้แก้วเนี่ยมันบางเกินไป
เพราะว่าเราต้องอ่านอีนี่ไงเนาะ
สีสันมากเกินไป
อลิส พี่เป๊กรำคาญพวกหนูแบบถ้ารำคาญบอกได้เลยออกได้ทุกเวลาอ้าวโอเค
รำคาญ เอาบอลนะเอาเนี่ย
เซเซว่า
รำคาญก็ไม่ไปเราต้องไม่ไปรำคาญก็ไม่ไป
เซเซว่า
อุตส่าห์แต่งหน้ารองพื้นนะเพราะรำคาญไม่งออยู่
อุตส่าห์แต่งหน้ามานะเสียค่าแต่งหน้ามา
ไม่มีงบแต่งหน้าเอง
ทั้งคณะเลยไม่มีงบ
นี่ร้องเหรอ
ไม่มีงบแต่งหน้าเอง
ไอ้เกี้ยว
อะไร
เดี๋ยวเราจะขายยาย้อมผมแล้วนะ
เอาจริงเปล่า
ได้ค่ะโอเคครับ
เป็น
พร้อมจะได้
อันนี้ดีขึ้น
พรีเซนเตอร์ร่วมกัน
แล้วนี่
ประมาณนี้ครับได้
ใช่
จริงเหรอ
อันนี้รุ่นเดียวกันนะ
ใช่นี่เมษาใช่ไหม
พี่
ตุลากูบ่มบอกเนี่ยฮาโลวีนเฮ้อ
พอใจเย็นพี่เอกเขาแค่จำไม่ได
เซเซว่า
ใครแก่กว่ากัน
้
ฉัน
นิดหน่อยนิดหน่อย
พี่เอก
พฤษภานี่ตุลาเป็นน้องฉัน
17 17ค่ะ17ค่ะ51ค่ะ
51
51เซ็กซี่ค่ะ
51ปัสสาวะทุก7 นาทีค่ะ
และ
น่ารัก
สามีเท่าไหร่นะ
สามีปัสสาวะทุก6 วิ
คุณนะ
สามีแค่คิดก็ปัสสาวะแล้วค่ะ
อะไร อ๋อเป็นไรเจ็บขา
พี่เป๊กเขาขอโปรมาเฟีย
ไปอีกแล้วเห็นไหมไปอีกแล้วเห็นไหม
เขาขอโปรมาเฟีย
ไปไหนจะลุกไปไหน
จะไป ดูดวิตามินหน่อย
อ๋อพ่อ
ปัสสาวะ
พ่อสนุกละ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
พ่อค่ะพ่อก่อนไปพ่อบอกโปรพ่อ
พูดดีๆ
บอกโปรหน่อยบอกโปร
บอกโปรก่อนค่ะ
โปรหน่อย
หน่อย
พ่อบอกโปรก่อน
โปรอะไรโปร
โปรบะหมี่มาเฟียก่อนค่ะพ่อ
โปรบะหมี่มาเฟียหน่อยเร็ว
ไม่มีโปรไปซื้อเอา
พ่อไม่เราต้องขายของ
มี8 ซอง 8ซอง
โอ้ย
ไปไม่ได้แล้วพี่ไปไม่ได้แล้ว
โอ้ยไตปลานี่ไง
299
ไกตาปลาไกตา
ไตปลา
เฮ้ย
ปลาเออเออ
ไตปลาแล้วก็นี่แกงพัวแกงพัว
ไปปลากินกับบะหมี่มาเฟียได้ปะ
อือฮึ
เออมาใส่ใต้
แกงปลาของบรรณชิตาอยู่ไหนมานี่
ใช่นี่
พยายามจะขายพยายามจะ
นี่ไงนี่ไง
นี่ขนมจีนนะขนมจีน
ขาย
เออ
ขนมจีน
ขนมจีน
เย็ดมา
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องเล็ดอยู่
เออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อยู่ดีๆจะเล็ดก็เล็ดเลยเหรอ
อุ้ยนี่
เอาพลอยหน่อย้มาช่วยหน่อยดิ
ได
ฮะมาช่วย
เอามาจาก
อ๋อ
พี่บอยพี่บอย
ไม่น้อย
หัดไว้หัดไว้
มาแล้ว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 
เดี๋ยวพี่ยืนข้างหลังหน่อยมานี่มา
ไว้
พี่พลอยนั้นก็มาด้วยวันนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวพอจะมาช่วยขาย
พี่พลอยพี่พลอยพี่พลอย
พี่พลอย น่ารัก
ผีพ่อยจะมาช่วยขายบะหมี่มาเฟียนะ
พลอยพี่เพิ่งรู้พี่เพิ่งจำได้ว่าเราเล่นสามีตีตราด้วยกัน
ขา ว่า เออ
นั่นน่ะเล่นละครด้วยกัน
โอ้ย ก็คุณเล่นเป็นคนดูแลเขาเลยไง
อ๋อเหรอใช่ ใช่
คุณกั้งอ่ะ
คุณก้าง
คุณก้างอ่ะ
เป็นสาวแบบว่าคีวี
สามีตีตานี่ธัญญาไม่เล่นเหรอ
แค่เล่นรุ่นแอนไง
สัก ใช่
อ๋อ
แต่รุ่นแอน
อุ้ยตาย คนละเจนคนละเจน
คนละเจน
แต่ไม่แต่รุ่นพี่ธัญญาพี่แอนอ่ะคือไม่ห่างจากพลอย
อันนี้ว่าเจนวัยรุ่น
หน่อยไปไหนล่ะหน่อยมาช่วยหน่อย
มากนะแป๊บเดียวแล้วก็มา
ปีครึ่งเท่านั้นแหละ
ละครช่วงนั้นเขาขยันรีเมค
ตอนนั้นจำได้ว่าอายุ25ตอนเล่นสามีตีตา
โอ้
เล่น
กระดัดกระนวล
ไปไหนมานี่
แล้วโคตรเหนื่อยเล่นแล้วโคตรเหนื่อย
25
จรัส
ตอนอายุ 25เรา
จริงๆ
กระหักอ่ะ
พี่ยัง
จรัส
มี
พี่ยังเตะบอลอยู่เลยตอนนั้นอุ้ยพี่
เรื่องคบใครอยู่เลย
เพราะใครอ่ะอ้าว
ตอนอายุ 25วันนี้
เฮ้ย
พิมพ์สิ
โผล่เข้ามาจะไปไหนจะเดินหนีตลอดเวลา
เรา จะพูดถึงความหลังทำไมในเธอตี กัน
ไม่พี่เป๊กต้องอยู่เพราะถ้าพี่เป๊กไม่อยู่เดี๋ยวลูกค้าโอนคืนจะให้เราโอนตัง
ใช
โอน่คือตามจริงแม่งเลย
คืน
เดี๋ยวก่อนโปรโมชั่นยังไงโปร
ห้ามพูด
โมชั่นยังไงโปรโมชั่นอะเราอะเออ
โปรโมชั่น8 ซอง 2 9
ลูกค้า
เก้า
9 9
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
8 ซอง 299
เนี่ย
เฮ้ยถูก
ยกลัง
899
899เลขสวย
เฮ้ยไอแอนมึงไปชนบ้านเจนี่ยัง
ครับ ใกล้แล้วพี่
ไอ้เหี้ยคนไม่มาเนี่ย
เอา trailer เลย trailer ชนเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่ เขาติดอยู่บ้านแท็กพระรันยูกับดรมาริกาพี่ต้องโทรหาดรมาริกานี่แหละ
อ้าวเอาโดน
แท็กกับดรมาริกาเขาอะไรด้วยกัน
จริงเหรอครับ
เขาได้กันเหรอ
ใช่
เขาได้
เฮ้ย
อ๋อไลฟ์กันอ๋อโอเคโอเคขอโทษ
กับพี่พลอย 8 ซอง299นะคะถ้ายกลัง899
ลดอีก
เลขสวยมาก
ลดอีก